ห้า เรื่องสำคัญที่เจ้าของฟาร์มต้องรู้ หากฟาร์มของคุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่ใช่ไหม โรคระบาดอย่าง เอ เอส เอฟ พี อาร์ อาร์ เอส หรือแม้แต่ภัยสงครามเศรษฐกิจที่ทำให้คนอยากได้ของถูกลง ทุกๆ ปี ตลาดเปลี่ยนไวมาก ความเสี่ยงมันสูง ถ้าไม่มีการเตรียมตัวให้ดี คุณจะอยู่ไม่ได้ เพื่อความปลอดภัยของธุรกิจ เราควรทำความเข้าใจ ห้า เรื่องนี้ หนึ่ง ตลาดตลาดไม่คงที่มีการเปลี่ยนไปเร็วมากจากการขายที่ตลาดเล็กๆ ไปจนถึงโบรกเกอร์ใหญ่ๆ ฟาร์มเล็กๆ ที่ไม่ปรับตัวจะโดนกดราคาขายและขายไม่ได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจตลาดไม่ศึกษาราคา ข้อมูลการผลิต และอื่นๆอีกมากมาย คุณก็อยู่ไม่ได้ สิ่งสำคัญคือ สถิติราคาตลาดจะได้รู้ว่าสมควรลงทุนเมื่อไหร่ ลงทุนขนาดเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม สอง เงินทุน เงินทุนคือหัวใจของทุกธุรกิจ ถ้าคุณมีหนี้เยอะหรือเงินทุนไม่พอ ไม่ต้องหวังว่าจะลงทุนอะไรได้ คิดให้ดี คำนวณให้รอบคอบ ถ้ามีวิกฤตเกิดขึ้น เงินสำรองคือทางรอด สาม ต้นทุน ต้นทุนไม่ใช่แค่ตัวเลข การเพิ่ม พี เอส วาย ช่วยลดต้นทุนได้จริง เพราะเมื่อคุณเลี้ยงสุกรได้เยอะขึ้น ต้นทุนต่อหัวจะลดลง และกำไรจะเพิ่มสูงขึ้นทันที คุณจะเห็นความต่างแบบชัดเจน